สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ อี พี นี้เนี่ยจะเป็น อี พี ที่แบบพิเศษสุดๆเลย inside มากๆนะครับ เพราะว่า ผม เป็นการมาแข่ง Pro Qualify นะครับ ที่ต่างประเทศครั้งแรกเลย ซึ่งมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย เราเดินทางมาก่อนแข่งสามวันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยว่า ทำอะไรบ้างเวลามาแข่ง รายการ ไอ เอฟ บี บี ที่ต่างประเทศนะครับ นี่นะครับเราจะมี เตรียมอันนี้เป็น oatmeal นะครับพกขึ้นมา นี่ ก็เดี๋ยวทานนะฮะ แล้วก็บอกเลยว่า อ่า ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณสักสองชั่วโมงก็จะถึงแล้ว ก็ นอนไม่ค่อยหลับนะครับ แล้วเดี๋ยว ด้วยความที่ตอนนี้แคลอรี่มันต่ำ แล้วพอไปถึงสนามบินที่นาริตะเราก็ต้องเดินทางเข้าเมืองอีกครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เหนื่อยมากๆ แล้วก็แคลอรี่ค่อนข้างติดลบแล้ว ติดตามกันได้นะครับ
ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ พิมพ์กำลังจะพาไข่ไปทาสีรอบแรกนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ก็
พร้อมไหมคะ
พร้อมสุดๆครับ สบายๆเลยรอบนี้ ชิวๆ
ต้องทากี่รอบคะปกติแล้วนักกีฬา
สองถึงสามครับลองพื้นทีหนึ่งแล้วก็สีจริง ส่วนใครจะต้องการเข้มต้องการอ่อนอะไรอยู่ที่จ่ายตังค์ครับ
อืม
แต่บางคนก็ทาเองแต่บางรายการเขาก็บังคับว่าต้อง เอ่อ ใช้ของรายการทาเท่านั้นนะครับผม
อย่างโรงแรมที่เราอยู่ก็คือ เอ พี เอ รปปงงิ หก นะคะ ก็คืออยู่ รถไฟใต้ดิน ชื่อรปปงงิ นี่นะคะ ผู้ร่วมทริปของเราอาจารย์ไบร์ทนั่นเองนะคะ
แล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ที่ โวกซึ่ง แบรนด์สีของที่นี่ก็คือโปรแทนนะครับ นี่จะเป็นคอกตั้งแบบนี้ นะครับ เออซึ่งจริงๆเนี่ยโปรแทนเนี่ยสีมันจะติดนานมากนะครับ ล้างออกยากแต่มันออกมาสวย นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นกล้ามจริงคือแบบว่าความ hard มันจะแบบว่าไม่ได้แบบหลอกตานะครับ มันจะไม่เวอร์เหมือนแบบทาแบบเป็น Dream Tan ที่แบบเงาๆนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่แข่งแล้วทาโปรแทนเนี่ยมันจะคือกล้ามจริงแต่มันจะไม่มีหลอกตานะครับ เออ ตอนนี้นะครับก็ นอนเป็นผักอยู่นะครับ เพราะว่า กิน carb ต่ำมากๆเลย เพราะว่าต้องให้น้ำหนักมันผ่านนะครับก็เนี่ยดูตอนเนี้ยท้องผมมันแฟตมากเลย แต่ไปลงสีมันแล้วนะ ก็ต้องเอาผ้าปูรองนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับ ก็เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนัก คือตอนนี้น้ำหนักมันผ่านเดี๋ยวแล้วปิ่มๆเดี๋ยวไปชั่งแล้วเดี๋ยว เพลียชิบหายเลย สู้ๆครับผม เชื่อโลห้านะครับ สั่งได้ แล้วก็นี่นะครับ เอ่อ
อยู่ในสายเลือดใช่ไหมคะเนี่ย
เนยถั่ว ใช่ นี่นะครับ เดี๋ยวโหลดต้องทานนะครับ
สายเลือด
แล้วก็สำหรับใครที่เอ่อรักสุขภาพนะครับ
เอามาด้วย
หรือว่าอยากเอาไปทานเล่น กินให้ได้ไขมันดี แล้วก็จะลดลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ให้โปรตีนนะครับ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ ขนาดผมจะแข่งผมยังทานได้เลย มีทั้งรส crunchy creamy นะครับ ส่วนวิตามินเม็ดฟูอโลห้านะครับ ก็ เออเน่เน่กินคู่อันนี้ก็ได้นะครับไลท์เค้กเรา มีขายเหมือนกันนะครับ กินคู่กันแคลอรี่ต่ำให้ carb ต่ำนะครับ ส่วนวิตามินเม็ดฟูเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หยิบออกมา ก็ยังไงช่วยหนุน huakhai หน่อยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง กำลังลงไปนะครับ มีแต่สัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นแหละ
อันนี้ก็คือมาอ่าชั่งน้ำหนักแล้วก็รายงานตัวนักกีฬานะคะ
สบาย ใช่
ก็มาตั้งแต่เขาให้มาเริ่มมาเลยค่ะ
หิวข้าว
เรารีบเรารีบค่ะเราจะไปกินข้าวนะคะ
เพราะว่ารุ่นอื่นเขาไม่ชั่งน้ำหนักไงรุ่นผมมันชั่งน้ำหนัก
อ่าอ่า
รีบชั่งรีบกิน
เขาจัดดีอยู่นะเป็นระเบียบเลยคนญี่ปุ่นจัดงานอะไรเป็นระเบียบหมด สะอาดสะอ้าน
นี่ป้าย
อ่า เนี่ย
หล่อเชีย เฮ้ยพูดไทยได้ด้วย คลาสสิกอะ คลาสสิก แล้วก็ที่นี่เขาดีมากนะครับ ให้เบอร์แถมของเสื้ออะไรครบทุกอย่างเลยนะครับ
ได้เบอร์เลยคะ
หนึ่งห้าหกครับ นี่
นี่นะคะ
ป้ายเบอร์เริ่มเลยสวยงาม
อ่าโชคดี
ก็ชั่งเสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากวันนี้มันกินน้ำน้อยมากเลย แล้วกินมาแค่แบบ เอ่อ มื้อกับอีกนิดๆอ่ะ น้ำหนักเลยเหลือแปดสิบนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปก็จะโหลด carb แล้ว carb up
ไปอยู่ตรงนั้นแป๊บนึง
ตอนนี้นะครับก็เป็นวันแข่งแล้ว กำลังจะเดินทางไปแข่งนะครับ ก็ร่างกายค่อนข้างที่จะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าตามที่วางแผนไว้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความตื่นเต้นไม่มีเลยเพราะว่าชิลนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่ากีฬาประเภทนี้เนี่ยมันเป็นกีฬาสายตานะครับ มันเป็นกีฬาเปรียบเทียบ ก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสแล้วก็บุญวาสนาก็มีผลนะครับ ก็เขาจัดดีมากนะครับ บรรยากาศงานเหมือนเป็น festival เลยก็คือมีของมาขาย มีแบบ เครื่องออกกำลังกายเครื่องอะไรมาโปรโมทกันเต็มเลยนะครับ สุดยอดแล้วประเด็นคือนะมีเมื่อกี้ผมลืมถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มีผลิตภัณฑ์ของซีบัมด้วยไอ้บัมอ่ะโคตรดีเลยอาจจะซื้อนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ มันเป็นแบบ festival
นี่เห็นป่ะเครื่องออกกำลังกายดีๆเต็มเลย คือแบรนด์นี้เราเราจะเห็นในโซเชียลว่าแบบที่สาวๆเขาเล่นกันนะ ก้น อันนี้สามารถเล่นไหล่ข้างแล้วก็ อกด้านล่างได้ ส่วนนี้เป็นเพจที่แบบเกี่ยว save ความปลอดภัยได้ดีมากเลยนะ นี่ จี เอส พี อันนี้เดี๋ยวผมมาช้อปปิ้งแน่นอนนะครับ อ่า โอ้ นี่สเต็ปเห็นป่ะเวอร์ซ่า เดี๋ยวมาซื้อนะครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ของนักกีฬาอยู่แล้วก็จะเป็นที่ ปั๊ม
มานั่งตรงไหนจ๊ะ
นี่นะครับรถกันสวัสดีครับสวัสดีครับมาใครเรานั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยอยู่กับแฟนสองคน
เดี๋ยวพี่มานั่งด้วย
ได้ได้ครับ
จ้า
เต็มหมด
พี่แม่งโคตรดีเลย จี เอส พี แม่งมาอยู่จะได้ลองได้เลยโคตรเจ๋ง
ใช่ใช่
นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเวทีอยู่อีกห้องหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขอทำการเตรียมตัวก่อน สรุปง่ายๆนะจัดดีมาก เดี๋ยวรอ ไปปั๊มนะครับปั๊มนี่ไม่ได้ไปเติมน้ำมันนะไปปั๊มให้มันฟูครับแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว ต่อบีนี่นะบีนี่รุ่นแรกยังไม่ขึ้น ก็แข่งเสร็จไปแล้วนะครับทุกคนไม่ได้เข้าห้าคนนะครับแต่บอกเลยว่ารายการนี้เนี่ย ได้อะไรเยอะมากนะครับคือนักกีฬาที่เข้าห้าคนเนี่ยเป็นจากจีนสี่นะครับแล้วก็เกาหลีคือบอกเลยว่าเขาเป็นนักกีฬาอาชีพจริงนะครับคือ เขามาเป็นทีมนะครับมาเป็นแบบของจริงเลยนะครับเราก็รู้เลยว่าเฮ้ย เราต้องแก้ไขอะไรบ้างนะครับในรายการ Japan Pro เนี่ยมันให้อะไรผมมาเยอะมากๆนะครับแล้วเราไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยที่ที่ที่แพ้นะครับแล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้ผมได้เข้าไปคุยกับ
อืม
head judge ของโอลิมเปียนะครับว่าเราต้องแก้ไขอะไรบ้างนะครับชื่อสตีฟนะครับเขาก็บอกมาดีมากเลยว่าเฮ้ยเราต้องเพิ่มอะไรทำอะไรยังไงนะครับ
มิสเตอร์สตีฟนะคะ
ดีมากนิสัยดีมากนะครับแล้วกลับไปก็มีเป้าหมายแล้วมีการบ้านแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะ Japan Pro ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
นี่คือเทศกาลล้างสีนะครับ หลังแข่งเสร็จ ก็เราต้องใช้น้ำร้อนนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเคยแข่งใช้โปรแทนนะครับเราไปใช้น้ำเย็นอาบเนี่ยแม่งจบเลยนะล้างไม่ออก เป็นเดือนอะแต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำร้อนเนี่ยมันก็จะออกง่าย
นี่ใช้น้ำร้อนยังต้องล้างหลายวันอยู่นะมันจะค่อยๆจางค่อยๆจาง
นะครับ ใช่ หลังจากไม่ได้อาบน้ำมาสี่วันไอ้สัส แต่ดีที่นี่มันหนาวไงก็เลยแบบอยู่ได้ นี่สกอตไบรท์ แต่อย่าถูแรงนะถ้าเมียถูแรงแล้วก็ผิวเราจะลอกถลอกนะครับ
สกอตไบรท์ล้างจานเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เหมือนจะไปล้างจานเนี่ยแหละแต่ค่อยๆถู
ส่วนอันนี้นะครับเคล็ดลับ ใครที่เป็นสิว
สิวสิวไม่ขึ้นเออ
มาดามเฮง
เออมาดามเฮงแบบ original อ่ะ
สุดยอดผมบอกเลย
original สีแดงอ่ะ
แล้วเวลาเราใช้พวกเทสอะไรพวกเนี้ยสิวมันขึ้นง่ายมาดามเฮงนี่สุดยอดเลย
อืม
คุณเชื่อไหมไม่ได้สมมติว่ามาดามเฮงหมดเนี้ยลืมสั่งอ่ะไม่ได้ใช้แค่แบบสี่ห้าวันอ่ะสิวแม่งมาเลย
อืม
เนี่ยส่วนเดียวทั้งหน้าทั้งเนี้ยดี
อืม
แต่ที่หน้าใสอ่ะกินอโลห้าบอกเลย
อืมถูกต้อง